สวัสดีครับ วันนี้มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่สำคัญและน่าสนใจมากๆครับ เพราะตอนนี้แอป Line อัปเดตใหม่ล่าสุด เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่ผู้ใช้ทั่วโลกรอคอยกันมานานครับ นั่นคือรองรับการเชื่อมต่อกับ Apple ID ของเราแล้วครับ ข้อดีของการเชื่อมต่อ Line กับ Apple ID มี 2 ข้อหลักๆ ที่เป็นประโยชน์มากเลยครับ นั่นคือทำให้เราสามารถล็อกอินการใช้งาน Line ด้วย Apple ID ที่เราใช้งานกันเป็นประจำได้ทันที ที่สำคัญการย้ายบัญชีระหว่างเครื่องจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ หรือเวลาลบแอปแล้วลงใหม่ สามารถทำได้ง่ายสุดๆเลยครับ เราไปดูวิธีการเชื่อมต่อแบบง่ายๆทำกันเองได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วอัปเดตแอป Line เป็นเวอร์ชันล่าสุด 10.5.0 เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอป Line ขึ้นมา แล้วแตะไอคอนรูปเฟืองด้านบน เพื่อเปิดการตั้งค่า ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกคำสั่งบัญชี ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง Apple แสดงเพิ่มเข้ามาครับ ให้แตะเลือกคำสั่งเชื่อมต่อทางด้านขวาได้เลยครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะดำเนินการต่อ จากนั้นปลดล็อกเครื่องด้วยวิธีที่เราตั้งค่าเอาไว้ครับ เช่น รหัสผ่าน Touch ID หรือ Face ID แล้วรอสักครู่เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบยืนยันความถูกต้องของข้อมูล เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ คำสั่งเชื่อมต่อจะเปลี่ยนเป็นยกเลิกการเชื่อมต่อครับ ในภายหลังถ้าเพื่อนๆต้องการยกเลิกการเชื่อมต่อ ให้แตะคำสั่งยกเลิกการเชื่อมต่อ ในข้อความถามยืนยัน แตะยกเลิกการเชื่อมต่อได้เลยครับ เมื่อตั้งค่าการเชื่อมต่อกับ Apple ID แล้ว อย่าลืมไปเปิดการ backup ข้อมูลในแอป Line ผ่าน iCloud กันด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถย้ายเครื่อง ย้ายข้อมูลระหว่างเครื่องได้ง่ายๆครับ วิธีการก็ง่ายๆ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน การตั้งค่า แตะบัญชี iCloud ของเราด้านบน แตะ iCloud แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปในรายการแอปด้านล่าง แตะเปิดสวิตช์สำหรับแอป Line เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ ในแอป Line เวอร์ชันก่อนหน้านี้ เมื่อเพื่อนๆติดตั้งแอปเพื่อจะใช้งาน เช่น มีการลบแอปออกไปแล้วติดตั้งใหม่ หรือตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ ติดตั้งแอป Line ใหม่ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา ในหน้าจอหลักของแอป ยินดีต้อนรับสู่ Line เมื่อแตะปุ่มเริ่ม หน้าจอจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ หรือบัญชี Facebook ที่เราเชื่อมต่อที่เราลงทะเบียนเอาไว้ครับ แต่สำหรับแอป Line เวอร์ชัน10.5.0 ขึ้นไป เมื่ออัปเดตแอปเรียบร้อยแล้ว และเราตั้งค่าการเชื่อมต่อกับ Apple ID เอาไว้ ตามขั้นตอนก่อนหน้านี้ จากนี้ไปในหน้าจอเริ่มต้นใช้งานจะต่างไปครับ เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วแตะคำสั่งเข้าสู่ระบบ หน้าจอใหม่จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกเข้าสู่ระบบ Line ได้ถึง 3 วิธีครับ นั่นคือด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ด้วย Apple ID และด้วยบัญชี Facebook ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเลือกใช้ได้อย่างสะดวกและยืดหยุ่นแล้วครับ ในการล็อกอินด้วย Apple ID เพื่อนๆ สามารถแตะปุ่มดำเนินการต่อด้วย Apple ในหน้าจอเข้าสู่ระบบด้วย Apple ID ให้แตะดำเนินการต่อด้วย Apple จากนั้นในกรอบที่แสดงขึ้นมา ให้ปลดล็อกเครื่องด้วยวิธีที่เราตั้งค่าเอาไว้ครับ เช่น รหัสผ่าน Touch ID หรือ Face ID แล้วรอสักครู่เพื่อให้ระบบตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ในหน้าจอเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี ตามด้วยชื่อบัญชีของเราจะแสดงขึ้นมา ให้แตะเข้าสู่ระบบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าเพื่อนๆมีการตั้งค่าการสำรองข้อมูลของบัญชี Line ใน iCloud เอาไว้ ข้อมูลการแชทจะถูกดึงมาแสดงในเครื่องใหม่โดยอัตโนมัติ การอัปเดตในครั้งนี้ Line ได้เพิ่มความสะดวกและความคล่องตัวในการใช้งานมากเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆรีบไปอัปเดตแล้วไปตั้งค่ากันนะครับ ในครั้งต่อไปที่ต้องการล็อกอินหรือย้ายเครื่องก็จะเป็นเรื่องง่ายๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ